ทั้งหมดเริ่มจากรัสตี้ได้กลับไปยังบ้าน ผมคิดว่าเธอจะกลับรังโดเรียมนะแต่ไม่ใช่ เธอดันไปที่ที่พ่อแม่ของโดเรียมอาศัยอยู่ในทวีปทางตอนเหนือ และมังกรทั้งหมดก็มารวมตัวกันที่นี่ พวกเขาก็บอกถึงสภาพเป็นอยู่ในตอนนี้ของตัวเอง จากตรงนี้เรื่องมันก็จะตกลงไปนิดนึง เอาเป็นว่ามาพูดถึงกิจกรรมยามค่ำคืนก่อนดีกว่า เนื่องจากลูคลอดลูกแล้วและเทียก็ท้อง จำนวนคนที่อยากท้องก็เพิ่มขึ้น เพราะเหตุผลทำให้ผมใช้เวลานอนคนเดียวได้อีกต่อไป พวกเธอจะแอบมาขึ้นเตียงผมโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผมเลย ก่อนที่จะรู้ตัวผมก็ดูจะสนิทกับทุกคนหมู่บ้านซะแล้วยกเว้นมนุษย์สัตว์นะ ผมทำแค่กับเซน่าเท่านั้น พวกเราก็มีมนุษย์สัตว์ที่เป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้ว มันเป็นผลมาจากการที่ผมบอกให้พวกเขาไม่ต้องรีบด้วยแหละ ยังไงก็ตาม จากที่คุยพวกดอร์ฟและลิซาร์ดแมนแล้ว ดูเหมือนว่าหมู่บ้านได้กลายมาเป็นหมู่บ้านที่ดีนั้นทำให้ผมสบายใจ รัสตี้และเฟล่าก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก พวกเธอพยายามเป็นอย่างมากในการควบคุมตัวเองแต่ก็ไม่ไหว ทุกคนที่อยู่รอบตัวด้วยก็เช่นกัน ดังนั้นพวกเขาจึงมีความสัมพันธ์กับผมเช่นกัน ผมต้องการคิดเรื่องนี้พยายามให้ดีขึ้น ป้อมปราการป้องกันสุดท้ายของผมมีเพียงบูก้าและสตีฟานโน พวกเขาทำหน้าที่ดีมาโดยการมองผมด้วยสายตาน่าสงสัยเป็นครั้งคราว กลับมาเรื่องหลักกันเถอะ งานง่ายๆเธอ เธอโกรธที่หลานเธอเจอคู่หูก่อนใช่ไหม และเธอก็โจมตีหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ฉันก็แค่อยากทดสอบความแข็งแกร่งของคู่หูหลานสาวเฉยๆเอง ข้อแก้ตัวฟังดูเง่อเกินไปที่จะเป็นความจริง และความจริงที่ว่าคนอื่นไม่ได้พูดอะไรก็ยืนยันว่าผมเดาถูก อ๋อเหรอ ไม่มีทางที่พวกเขาจะพูดอะไรแน่ เหมือนว่าลูกสาวจะอิจฉาหลานตัวเอง ไม่ก็พี่สาวของพวกเขาอิจฉาหลานพวกเขา ถ้าจะไม่อาละวาดอีกล่ะก็ งั้นช่างปัญหาเถอะครับ ไม่เป็นไรจริงๆหรอครับ ครับ ผมว่าพวกคุณคงจะเหนื่อยนั่งแบบนั้นแล้ว ผมจะไปเตรียมงานฉลอง เย้ ไวน์ที่นี่อร่อยมากเลยใช่ไหม แต่เธอน่ะ ยัยฮากุเรน ผมมีแผนอื่นสำหรับเธอไว้แล้ว เอะ อะเดะ ไงก็เหอะ ปีกเป็นไงบ้างล่ะครับ เออ เออ เอิม ก็คงบินไม่ได้สักระยะ แต่ว่า อือ ๆ ทำไมต้องออกแรงด้วยล่ะ อย่าใส่ใจเลยครับ ในทางกลับกันเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะที่ต้องเก็บกวาดหลังจากเล่นเสร็จ กะ กะ ขอโทษค่ะ แต่มันเจ็บจริงๆนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับป่าที่ไหม้ใช่ไหมล่ะ เธอบอกว่าจะทำให้ดีที่สุดในการเก็บกวาดทำความสะอาดใช่ไหม หัวหน้าหมู่บ้านกำลังโกรธ ฮากุเรนก็ได้เข้าร่วมงานฉลองในสามวันต่อมา